สวัสดีค่ะพี่น้องแล้วก็มาพ้อกันอีกแล้วเด้อจ้าเมื่อกี้ก็ไปเบิ่งข่าวเลยเป็นตำรวจเพิ่นไปตรวจเนาะพี่น้องไปตรวจที่พัทยา เออตรวจแรงงานต่างด้าวที่เข้ามาประกอบอาชีพผิดกฎหมายบ้านเฮาเออเหมือนบ่บ่ได้ประกอบอาชีพผิดกฎหมายดอกประกอบอาชีพแย่งงานคนไทย ปรากฏว่าบ่เห็นเด้พี่น้อง เออยามใดยามใดตำรวจลงไปตรวจก็หาบ่เคยพ้อเลยแรงงานต่างด้าวพวกนี้ข้อยก็สงสัยสงสัยว่าเป็นขอมดำดินสมัยแต่ก่อนหรือเปล่า หรือมีมนต์คาถาหรือมีอิหยังสักอย่างหนึ่งบังหูบังตา หรือมีพรายกระซิบ เออเฮ็ดให้พวกเขาเหล่านี้บ่ได้อยู่ยามเอ่อยามนายตำรวจเพิ่นออกตรวจเนาะพี่น้อง เออข้อยนี่ก็สงสัยสงสัยสงสัยเหลือเกินว่า เป็นหยังคือบ่เคยหาพ้อผันพอเราไปย่างนำตะลีตลาดนี่อู้ยพ้อสวดสวดเลยพี่น้องพ้อคือกบคืออึ่งนี่ล่ะข้อยละสงสัยอยู่ว่า มันเป็นญ้อนสาเหตุอิหยัง เออ ถ้ามันแก้สาเหตุตัวนี้ได้นะข้อยมั่นใจได้เต็มร้อยว่าจับได้ซุคน เนาะพี่น้อง จักอิหยังมันบังหูบังตา คาดว่าพี่น้องหลายคนอาจสิรู้อยู่คือกันแหละ บัดนี้ข้อยเบิ่งข่าวข้อยก็อยากหัว ลงไปหม้องนั้นก็บ่พ้อเดินหม้องนี้ก็บ่พ้อไปเดินชายหาด ยามกลางคืนบ่มีหรอกค่ะ ขนาดคนเขาเก็บอ่าคนเขาขายของขายอาหารเขาก็บ่อยู่ล่ะค่ะ คุณไปย่างจักโมงเบิ่งจากบรรยากาศตอนกลางคืนเลย คือบ่ย่างยามเว็นเออ นี่ มันเป็นข้อสงสัยของข้อย แล้วก็ เอ่อ ไปเจอแบบว่านั่งขอทานอยู่จั่งซี้ แล้วจำพวกที่นั่งขอทาน มันบ่ได้แย่งงานคนไทยอยู่ก็จริง แต่ว่ามันเป็นการเข้ามาแบบผิดกฎหมาย คุณจะหาทางจัดการเรื่องแบบนี้ยังไง อืม ในสถานที่ท่องเที่ยวกลับมีขอทาน มานั่งขอทาน เขาคงสิมองบ้านเรานี่ยากจนเหลือเกินเนาะพี่น้อง เบิ่งทรงไปก็ได้ เออ มันก็บ่รู้ว่ามันกระทบกับผลการท่องเที่ยวหรือบ่กระทบ แต่สำหรับข้อย ข้อยรู้สึกว่า เอ่อ บ่สมควรให้เขาเข้ามาทำมาหากินแบบง่ายง่ายในบ้านเราได้ แล้วก็อาศัยความใจดีของคนไทยหลายหลายคนในการทำมาหากินในลักษณะแบบนี้ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็พวกที่เขามาค้าขายอยู่ในตลาด บางทีก็บ่ได้มาเป็นลูกจ้าง แต่ว่ามาเป็นเจ้าของกิจการก็เยอะ บ่ว่าสิเป็นการประกอบแบบว่าร้านเสริมสวย เออ ที่เห็นมากับหูกับตาเจ้าของ มีร้านเสริมสวย ร้านขายผัก ร้านขายของทะเล คือแบบมีเกือบทุกอาชีพ บ่ว่าสิขายไอติมก็มีเด้อพี่น้อง มีทุกอาชีพจริงๆ ขายลูกชิ้น ขายหยังแบบเนี้ย เออ แต่ว่าเมื่อนายตำรวจเขาย่างตรวจแล้วมันบ่มี เฮาก็ต้องยอมรับว่ามันบ่มีแม่นบ่ แต่ว่าเขายืนยันว่าต่อไปเขาสิลงตรวจสอบให้ถี่ขึ้น ให้แบบบ่อยขึ้น แต่จริงๆ ว่าลงตรวจสอบทุกอาทิตย์เลยก็ยิ่งดี เพราะว่ามันสิได้ เอ่อ เขาเอิ้นจั่งใดล่ะ บีบคนพวกนี้ออกไป ยอมรับอยู่ว่าเหมือนคนใจร้ายใจดำ แต่ลางเทื่อเนาะ เฮาอยู่กินของเฮามันก็ลำบากพอแฮงแล้ว ทำมาหากินของเฮามันก็ลำบากพอแฮงแล้ว เวลาเฮาไปทำกิจการหรืออิหยัง หรือประกอบกิจการอยู่ประเทศอื่น ก็คือต้องมีการขอเขาอย่างชัดเจน แต่อันนี้เขามาบ้านเฮา เขาอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เออ มันเป็นเรื่องที่ ที่แปลกแล้วก็น่าสงสัย แล้วแบบนี้ลูกหลานเฮาคนไทยนำกันเฮานี่สิไปประกอบอาชีพอิหยังในการทำมาหากินเนาะพี่น้อง เหมือนเป็นประเทศเจ้าของ แต่ก็บ่แม่นประเทศเจ้าของ ยามย่างเข้าไปในดง เอ่อ ดงร้านอาหารดงหยัง เอามีแต่คนบ้านเขาเลยพี่น้อง มันบ่ได้เป็นแค่เมืองพัทยา มันมีหลายหม่องแฮงที่ว่า โอ้โห มีแต่คนพวกนี้เลย มีแต่คนพวกนี้จนน่ากลัว เออ สำหรับคนไทยอย่างข้อยไปเวลาไปเที่ยวข้อยรู้สึกว่าตาย้าน รู้สึกเหมือนตัวเองนี่อยู่ในประเทศตัวเองแล้วรู้สึกว่าบ่ปลอดภัยแหม เออ ผู้ใดเป็นคือกันกับข้อยแหน่ก็คอมเมนต์บอกกันแหน่เด้อจ้า มันบ่ได้เป็นทุกคนเนาะพี่น้อง แต่ส่วนมากมันให้ให้ความรู้สึกแบบนั้นอีหลีพี่น้อง ต้องยอมรับ